สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำคลิป random นะคะคนน่าจะมาทำเป็น random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าพรสวรรค์ที่ถูกซ่อนอยู่ในตัวคุณคือเรื่องใดนะคะ พรสวรรค์ พรสวรรค์นี่คือความสามารถพิเศษ พรแสวง พรสวรรค์ก็มันสามารถจะเป็นหนึ่งเดียวกันนะผสมผสานเป็นหนึ่งเดียว มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ ใน ในการที่คุณจะเป็นใคร คุณคิดทำอะไรอยู่ นี่คือเป็นความสุขเป็นความสำเร็จของตัวคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพรสวรรค์ในตัวคุณคือเรื่องใดแล้วมาเปิดไพ่ดูพลังงานของชาว random ครั้งนี้ ให้คุณกันก่อนสักสี่ใบนะ เรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะชาว random พรสวรรค์ในตัวคุณที่ถูกเปิดเผยถูกมองเห็นต่อจากนี้ สิ่งที่เป็นตัวตนของคุณ ที่แท้จริงคือเรื่องใดแล้วมาดูพลังงานของคุณก่อนนะ ว้าว Page of Cups Page of Cups อืม The High Priestess The High Priestess อ่ามีเซนส์แหละ ตอนนี้คุณมีเซนส์นะแปดไม้ คุณเป็นนักสู้ชีวิตนะ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำได้ คุณคิดทำสิ่งใดคุณจะทำได้นะ พลังงานของคุณ เกิด คุณมีความรู้ คุณมีปัญญาตั้งแต่เก่าเก่าก่อนเก่าแก่ของคุณนะ คุณไม่อาอาจจะเกิดมาหลายภพหลายภูมิหลายชาติแล้วนะคนไพ่ เป็นเหมือนกับ นักปราชญ์เป็นนักเป็นนักบวชหญิง เป็นนักที่เหมือนคุณมีอายุยืนยาวนานนะลักษณะของคุณ ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่แต่คุณจะมีภูมิรู้ของคุณในตัวตนของคุณ คุณจะรู้ผิดรู้ถูกรู้ชอบรู้ชั่วรู้ดีนะ คุณจะมา เตือนตนเตือนผู้คนได้นะ พลังงานของคุณนะคะสิ่งที่โค้ชเห็นมันแปดไม้เห็นไหมคะ การที่คุณ สามารถจะขับเคลื่อน ตัวตนคุณสามารถจะขับเคลื่อนโลกใบนี้ให้อยู่ในเส้นทางแห่งการ เป็นนักสร้างเป็นนักบริหาร คุณรู้ว่าคนทุกคนสามารถจะเป็นนักบริหารชีวิต เป็นสามารถจะเป็นผู้คนที่สามารถจะ ลิขิตชีวิตของตัวเองได้ พลังของการเป็นเด็ก ความ virgin ความสดใสร่าเริงน่ารักของคุณนี่แหละจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างทำให้คุณเป็นคุณที่ จะขับเคลื่อนในข้างหน้าอย่างรัวๆแต่จากนี้นะเมื่อคุณมีเป้าหมายคุณทำได้ คุณรู้ว่า คุณทำได้เมื่อคุณมีความเชื่อคุณลงมือทำนะเป็นเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อน ไปเร็วๆรัวๆข้างหน้าเลยเห็นไหมครับมันมีไฟมันอยู่ในตัวคุณมากมาย ไพ่ถ้าไอ้ ระเอสวินถือดาบนี่คือ เป็นคนธาตุลมนะ เป็นไพ่ธาตุน้ำธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ธาตุดินยังไม่ขึ้นยังไม่มีไพ่เหรียญแต่ไม่เป็นไรนะคะไพ่ The High Priestess ใบนี้เป็นไพ่ลัคนาราศีกรกฎได้ ไม่ว่าคุณเป็นผู้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คุณจะมีวิญญาณแห่ง การตื่นรู้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์นะ คุณมีเซนส์อาจจะเป็นนักโหราศาสตร์ เป็นนักดู เป็นหมอดูอาจจะดูทายใจคนเก่งนะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นหมอดูคุณก็รู้สึกว่าคุณอ่านใจคนได้ คุณจะทายใจ คุณจะมองคนจะเหมือนกับจะไม่พลาดนะการที่คุณจะรู้จักใครสักคนนะ เรามาดูกันนะพรสวรรค์ที่จะถูกเปิดเผย ในตัวตนของคุณคือเรื่องใดต่อจากนี้นะพรสวรรค์ ที่ มันติดตัวคุณมาตั้งแต่ภพภูมิหลายภพหลายภูมิแล้วก็ได้นะเรามาเปิดไพ่ให้คุณนะคะพรสวรรค์ ของคุณที่ถูกเปิดเผยจากนี้คือเรื่องใดนะคะ ถูกมองเห็นถูกเปิดเผยถูกชื่นชมนะ ตัวคุณจะถูกชื่นชม พรสวรรค์ของคุณที่จะถูกมองเห็นที่จะเป็นสิ่งที่คุณภูมิใจก็ได้ว่าคุณมีสิ่งนี้เป็นเป็น คุณสมบัติในตัวตนของคุณคุณเชื่อคุณจะ ชื่นชม ตัวเองก็ได้นะคะไม่ไม่มีใครต้องชื่นชมคุณนะบางครั้งคุณอาจจะชื่นชมตัวคุณเองได้ ไม่จำกัดกันนะคะเห็นไหมคะไพ่เหรียญมาเต็มเมื่อกี้บอกว่ามีไพ่เหรียญไม่มีธาตุดินเห็นไหมคะมาไพ่สามเหรียญ ว้าวเก้าเหรียญ ว่าไม่ได้เลยนะมาปุ๊บเลย <laughs> ความสุขความสำเร็จพรสวรรค์ของคุณเหรอ ว้าวอัศวิน ถือไม้เท้าอัศวินถือดาบอืม เยี่ยม ห้าถ้วย หกเหรียญ ว้าว หกเหรียญ พรสวรรค์ที่คุณจะถูกมองเห็น ที่ซ่อนอยู่ตัวคุณ อืมคุณสามารถจะเป็นคุณที่ ริเริ่มสิ่งใหม่ได้อยู่เสมอคุณเชื่อว่าคนเราสามารถจะประสบความสำเร็จได้คุณมีความเชื่อเป็นตัวของตัวคุณเองนะพรสวรรค์ของคุณ มันเป็นพรสวรรค์นะคนเราถ้ารู้สึกว่ามีความเชื่อเป็นความเชื่อในตัวเองเชื่อในสิ่งที่ทุกสิ่งมันเป็นไปได้นี่เป็นพรสวรรค์นะโค้ชว่ามันเป็นพรสวรรค์ที่ดีที่เรารู้สึกว่าชีวิตของคนเรา มันสามารถจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เสมอสามารถจะริเริ่มสิ่งใหม่ได้สามารถจะลงมือทำสิ่งใดก็ได้เมื่อเรามีความเชื่อมั่น มันเป็นผลสำเร็จคุณเชื่อว่าคุณทำสำเร็จคุณก็จะสำเร็จนี่คือคนเราต้องมีความเชื่อแล้วลงมือทำนะไม่ใช่เชื่อแล้ว อยู่กับที่ไม่ขับเคลื่อนสิ่งใดนะขับเคลื่อนนะว่าชีวิตคุณสามารถจะทำได้เมื่อคุณมีความเชื่อคุณจะเป็นความสุขสนานเริงคุณจะเป็นความสดใสคุณจะเป็นความภูมิใจของตัวคุณเองแล้วคุณก็จะเป็นความภูมิใจของผู้คน ผู้คนมองเห็นสิ่งที่คุณเป็น ความพลังหนักแน่นมั่นคง คุณพอใจ ผู้คนพอใจคุณคุณพอใจตัวตนคุณพอใจโลกใบนี้โลกใบนี้น่าอยู่เสมอโลกเกิดมาเพื่อคุณเป็นผู้สร้างผู้เป็นผู้สร้างสุขนะผู้เป็นผู้สร้างความสำเร็จ ผู้สร้างความมั่นคงแห่งจิตวิญญาณกายใจของคุณนั่นเองนะเป็นไพ่ เก้าเหรียญใบนี้นะเป็นคนธาตุดินมาเต็มตอนนี้คนเห็นนะธาตุดินก็พฤกษ์มังกรกันนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟ มีสิงห์ธนูแล้วก็ ธาตุลมก็มิถุนตุลกุมนะเห็นไหมคะใบนี้เป็นไพ่ธาตุไฟมาเต็มเมื่อกี้ธาตุลม ธาตุไฟ ขับเคลื่อนนะทุกสิ่งทุกอย่างมัน ไปรัวๆนะชีวิตของคุณต่อจากนี้นะสิ่งที่เขาเห็นพรสวรรค์ที่คุณเป็นเพราะคุณเป็นคุณที่สามารถจะขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันเกิดขึ้นจริงนะชีวิตของคุณเขามองผู้คนเห็นแล้วว่าพรสวรรค์ของคุณคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้นจริงได้เมื่อคุณลงมือทำคุณมีความเชื่อคุณศรัทธา ในตัวตนมันเหมือนเป็นพรสวรรค์การที่คุณมีพลัง ตื่นรู้อยู่เสมอคุณคิดทำสิ่งใดคุณจะลงมือทำนะคุณไม่ได้ คิดแล้วไม่ลงมือทำสิ่งที่จะถูกมองเห็นต่อจากนี้ผู้คนจะชื่นชม พรสวรรค์ของคุณว่าคุณเป็นนักสร้างนักบริหารนักจัดการนักลงมือทำนักคิด อยู่ในตัวตนของคุณหมดเลยนะความมั่นมั่นคงมั่งมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนแห่ง แห่งการตัวตนของคุณการใช้ชีวิตทุกสิ่งนะเป็นสิ่งที่ คุณน่ะมีพลังแห่งหนุ่มน้อยสาวน้อยในตัวคุณเป็น อ่า วิญญาณแห่งผู้รู้ผู้ตื่นเป็นความสดใสร่าเริงคุณจะจูนคลื่นในความต่าง บางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่พูดจริงจริงจังเป็นผู้ใหญ่ดูดุ ดูเคร่งขรึมดูมีภูมิรู้ภูมิปัญญาบางครั้งคุณก็ร่าเริงได้คุณสนุกสนานคุณเป็น เหมือนเป็นพลังบวกที่ดีของตัวเองและคุณจะเป็นพลังบวกที่ดีของผู้คนนะสิ่งที่มันเป็นพรสวรรค์ของคุณนั่นเองสิ่งที่โค้ชเห็นนะตอนนี้นะ เห็นไหมคะ การตัดจบความไม่พอใจคุณก็ไปเป็นคนธรรมดาพรสวรรค์ของคุณคุณก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะคุณเคยผ่าน ความเจ็บปวดความไม่ได้อย่างใจความเสียใจความผิดหวัง การที่ อาจจะเผลอ คิดถึง สิ่งที่ผ่านมาก็คนเราก็เป็นคนธรรมดาคุณก็เป็นคนธรรมดาแต่มันเป็นพิเศษที่คุณมีพรสวรรค์ที่คุณจะใช้ พลังกายพลังใจการที่ลงมือทำสิ่งใด คุณหนักแน่นคุณมั่นคงมากพอคุณ ร่าเริงก็ได้คุณทำจริงคุณมีพลังไงเป็นผู้สร้างคุณจะทำสิ่งใดคุณจะมุ่งมั่นเลยคุณมีเป้าหมายสิ่งใดคุณจะทำได้สำเร็จคุณรู้ว่าชีวิตของคุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้สร้างนะผู้สร้างลงมือทำทุกเรื่องราวนะ คุณไม่ได้รอโชคชะตาคุณไม่รอใครมา ลิขิตชีวิตของคุณนะเป็นไพ่แปดไม้ใบนี้นะคือ คุณขับเคลื่อนเห็นไหมคะมันนั่งบนบนไม้อะมันเป็นแม่มดนั่งบนไม้เท้าเห็นไหมคะมัน มันว้าวนะมันว้าวเพราะคุณ ไม่ต้องมีใครมาหนุนคุณนะคุณสามารถจะละลาไปได้ตามลำพังของคุณพลังของคุณนี่เป็นพรสวรรค์นะสิ่งที่คุณเห็นนะ <laughs> คุณสามารถจะรับรู้ว่าการที่คนเราจะผิดหวังเสียใจสิ่งใด ก็ต้องเริ่มจากการที่เราต้องให้ต่อจากนี้คุณก็จะให้โอกาสตัวเองมีความสุข คุณจะให้โอกาสตัวเองให้ผู้อาจผู้คนได้เติมเต็มความรู้สึกยินดีปรีดาในสิ่งที่มีพร้อมที่จะส่งต่อความรู้สึกดีก็ แม้เป็นเพียงเสี้ยวเล็กน้อยความรู้ความรักสิ่งใดก็แล้วแต่การปรารถนาดีกับผู้คนมันเป็นพลังนะคุณรู้ว่าพลังบวกโลกใบนี้ต้องการพลังบวกมากมายโลกใบนี้ต้องการคนที่ ส่งต่อความรู้ การที่เมตตาตัวเองเมตตาผู้คนการให้การรับที่ดีนี่เป็นเป็นสิ่งที่ เป็นพรเป็นพรสวรรค์ชั้นเยี่ยมนะการที่เราจะ ให้ใครสักคนให้ความรักความปรารถนาดีกับผู้คนที่อยู่รอบตัวเรา มันเป็นสิ่งที่ บางคนไม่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 คิดว่าจะให้ใครนะมันพร้อมที่จะรับสิ่งเดียวแต่คุณมี พลังการให้การรับที่ดีอยู่ในตัวตนของคุณ คุณรู้ว่าอ่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยเป็นผู้รับมาก่อนถึงแม้สองเหรียญอยู่ในในในกระเป๋าของคุณ แต่คุณพร้อมที่จะ เด็กน้อยมีอยู่สามเหรียญอีกด้านหนึ่งแต่คุณพร้อมจะมอบเหรียญที่สี่ให้เขาเพราะคุณรู้ว่า คุณสามารถจะหาได้ มากกว่าเด็กน้อยคนนี้ที่เขาอาจจะศักยภาพตัวรูปลักษณ์ ทรงพลังภายนอกนะเป็นการที่ ความเป็นเด็กนะเขาอาจจะยังไม่มีพลังเท่าทัดเทียมคุณนะการที่ความรู้ร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างความแข็งแรงความพร้อมนะคุณพร้อมที่จะ support เห็นไหมคุณสามารถคุณรู้ว่า คุณสามารถจะทำมาหาได้มากกว่านี้คุณให้คนที่ด้อยกว่า มันไม่ใช่เรื่องที่มันมันมันยากสำหรับคุณนะการให้การรับมันเป็นพรสวรรค์นะการที่บางครั้งมีหลายคนนี่พร้อมที่ มือขอเป็นผู้รับ รับรับเพียงสิ่งเดียวไม่เคยคิดจะให้ไม่เคยให้ตัวเองไม่เคยให้ผู้คนไม่เคยให้ความสุขไม่เคยให้ความยินดีปรีดากับตัวเองให้ความยินดีปรีดาผู้คนเป็น เป็นพลังลบ โดยที่บางครั้งเขาไม่ได้รู้ตัวนะว่าเขาเป็นพลังลบมันเป็นสิ่งที่ คนบางคนคนหลายๆคนไม่สามารถจะเติมเต็มไม่สามารถจะให้ตัวเองไม่สามารถจะให้ผู้คนได้แต่คุณสามารถจะทำสิ่งนี้ได้มันเป็นพรสวรรค์ ที่ผู้คนจะได้เห็นตระหนักจะชื่นชมในสิ่งที่คุณเป็นนั่นเองคุณจะ ให้ผู้คนได้รู้ได้เดินออกจบจากความทุกข์ความยากทางอารมณ์ทั้งปวงนะคะไพ่ห้าถ้วยนี่ความทุกข์ความยากทางอารมณ์คุณจะให้ผู้คนได้รับรู้ว่าโลกใบนี้ยังมีสิ่งที่น่าอภิรมย์อยู่มากมายความสุขสว่าง เหมือนเป็น เป็นภาพที่สวยนะใบนี้เห็นไหมคะจากห้าถ้วยมาเป็นหกเหรียญนี่คุณความสุขสว่างมีสีแดงมีพื้นสีขาวมีสีเขียวแสงมันสีมันตัดกันมันเป็นความสุขสว่างกัน การที่เราอยู่มีชีวิตอยู่เพื่อไม่ใช่เพื่อเป็นผู้รับเพียงสิ่งเดียวเพื่อเป็นผู้ให้เป็นผู้ส่งต่อเป็นผู้มอบ ความสุขความ ความเมตตานะความเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนั่นเองเหมือนคำ สุภาษิตที่เขาว่ามาตั้งแต่โบราณ ตั้งแต่ก่อนกาลนะคะเมตตาธรรมค้ำจุนโลกคำนี้ยังใช้ได้อยู่เสมอนะไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนนะโค้ชมองว่า มันเป็นสิ่งที่จำเป็นกับชีวิตของผู้คนโลกใบนี้ ที่อาจจะเกิดการ แบ่งปันกันน้อยน้อยกว่าแต่ก่อนเก่าเยอะนะผู้คนเรา มุ่งเอาแต่ตัวเอง อ่า มีมากให้มากถึงมากเข้าไว้จนบางครั้งละเลยการแบ่งปันกันนั่นเองนะคะเรามาดูกันนะคะว่า สิ่งที่ผู้คนจะได้ทึ่งนะจะทึ่งในสิ่งที่ตัวตนของคุณเป็นพรสวรรค์ที่ผู้คนจะต้องทึ่ง ในตัวตนของคุณต่อจากนี้นะผู้คนทึ่งสิ่งใดในตัวคุณกัน พรสวรรค์ที่ พวกเขาไม่คาดคิดว่าเขาจะเห็นสิ่งที่ตัวตนคุณเป็นนั่นเองนะคะเรามาเปิดไพ่ให้คุณเพิ่มนะ ผู้คนจะได้ทึ่งในพรสวรรค์ที่ที่คุณเป็นผู้คนจะได้เห็นสิ่งใดในตัวคุณของคุณกันนะต่อจากนี้นะคะ ว้าวห้าไม้ห้าถ้วยห้าไม้ออกมาแล้วนะห้าไม้ อืม อัศวินถือดาบอัศวินถือดาบสองใบแล้วนะ แปดเหรียญว้าวแปดเก้าเก้าแปด อืมแปดเก้าเก้าแปดเกี่ยวข้องกับคุณอีกแล้วนะคะมีแปด เก้าแปดว้าวห้าห้าห้า <laughs> ไม่อยากจะบอกนะห้าเหรียญห้าถ้วยห้าไม้ เลขครูบาอาจารย์เลขแห่งการเป็น ผู้ที่จะใช้ปัญญาความรู้นะสิ่งที่คุณจะได้รับต่อจากนี้นะการหลุดพ้น ไม่อยากจะบอกนะให้พิเศษออกมาสองใบคนละสำรับไม่มีความบังเอิญนะทุกสิ่งถูกลิขิตเพื่อคุณคุณมีเซนส์นะเหมือนคุณอาจจะเป็น คุณที่สามารถจะพรสวรรค์ของคุณคืออ่านใจผู้คนคุณจะ มองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเข้าใจนะว่า มันเป็นเป็นกระจกสะท้อนนะปัญญาของคุณจะมีดาวอยู่บนบนหัวของคุณนี่เหมือนคุณจะมีปัญญาสะท้อนออกไปให้ผู้คนได้รู้ว่าการขัดข้องสิ่งใดคุณจะให้คำตอบผู้คนได้คุณอาจจะมาเป็นคุณที่ส่งต่อ ให้ผู้คนหลุดพ้นจากความทุกข์ความยากเห็นไหมคะมันตรงกับห้าเหรียญความทุกข์ความยากและมาเป็นไพ่ The High Priestess High Priestess สองใบนะเบิ้ลเลยนะเป็นราศีกรกฎธาตุน้ำนะห้าไม้ห้าถ้วย อืมห้าห้า ห้ามากี่ใบคะ อันนี้ห้า ห้าถ้วยห้าเหรียญห้าไม้ ห้าห้าดาบไม่ออกมานะ <laughs> พอแล้วนะห้าห้าห้าสามห้านี่ก็พอได้เลขครูบาอาจารย์นะเลขคุณอาจจะอาจจะเป็นคุณวันนี้คุณผ่านด่านเห็นไหมคะ ห้าไม้ห้าถ้วย ห้าเหรียญนี่คือมันมันเป็นการสอนนะคำคำสอนประสบการณ์มาสอนคุณนั่นเองประสบการณ์ชีวิตที่คุณตัดสินใจคุณทำสิ่งใดมันขับเคลื่อน อาจาก คุณเจอมาหมดแล้วแหละความวุ่นวายสิ่งใดที่คุณไม่หวั่นนะคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างมันไปข้างหน้าคุณจะบุกตะลุยเห็นไหมคะเป็นไพ่ อัศวินดาบมีสองใบอัศวินดาบเบิ้ลนะ มันขับเคลื่อนนะชีวิตของคุณมันต้องมันมันพลังมันเหลือเฟือสิ่งที่เขาเห็น อ่าสิ่งที่เขาจะทึ่งว่าคุณคุณมันพลังของคุณมันเหลือเฟือคุณไม่ได้ ซีเรียสกับความวุ่นวายที่อยู่รอบตัวคุณเลยนะเป็นไพ่ เอ่อ เป็นไพ่ห้าไม้นี่ความยุ่งยากวุ่นวายมันอยู่รอบตัวคุณและคุณยอมรับได้ว่าแต่คุณจะ ไม่ได้โฟกัสกับความยุ่งยากวุ่นวายคุณโฟกัสกับภารกิจชีวิตของคุณไพ่ การสร้างตัวตนการ จะเป็นใครความหม่นความมืดความดำสิ่งใดเหรียญมืดมืดนี่คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างคุณรู้ว่าการที่คนเราให้ความสำคัญบางครั้งอาจจะมองว่าเงินสำคัญที่สุด คุณรู้ว่าเงินไม่ได้สำคัญที่ที่สุดสำหรับชีวิตของผู้คนนะการให้การรับที่ดีการเมตตาความรักความปรารถนาดี มันเป็นความเมตตาจะทำค้ำชุนโลกคือสิ่งที่สำคัญนะคะการเงินก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตมนุษย์แต่ความเมตตาการรักการปรารถนาดีการเป็นผู้ให้การที่เป็นผู้ ส่งต่อความรู้ความปรารถนาความรักที่ดีความเมตตาปราณีไม่มีเสื่อมคลายมันเป็นสิ่งที่สำคัญคุณรู้แล้วนะว่าการที่คนเราบางครั้งให้ความสำคัญ กับเงินตรามากไปมันหม่นหมองหน้าสีหน้า ของคนคนนี้มันเคร่งเครียดกับการทำงานทำเงินนะมันไพ่แปดเหรียญมีเยอะนะแต่ไพ่ใบนี้เหรียญมันเป็นสีดำ เหรียญไม่เป็นสีทองนะการลงมือทำมันหนักบางครั้งคนเราอาจจะ ทำ ปรารถนาแต่มีเงินมาจนทำให้คนเราทำงานหนักมากไปเคร่งเครียดมากไปนี่คือ คุณจะได้ทำให้ผู้คนได้รู้ได้ตื่นได้เห็นสิ่งนี้พรสวรรค์ของคุณจะมาเป็น ผู้ที่ทำให้ผู้คนหลุดพ้นจากความทุกข์ยากจากการอยากดีอยากมีอยากใครอยากเป็นจนบางครั้งมันเป็นทุกข์เป็นร้อน ไม่สามารถจะเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีไม่สามารถจะยินดีในสิ่งที่เป็นได้ไพ่ห้าเหรียญคือการไม่เห็นคุณค่าการถูกไม่เห็นคุณค่าคุณอาจจะเป็น มีผู้คนมากมายที่อยู่รอบๆตัวคุณไม่สามารถเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขามีเขาไม่สามารถยินดีในสิ่งที่เขาเป็นได้ทำให้คุณเกิด ปัญญาตื่นรู้ ได้เวลาที่คุณจะต้องมา ส่งต่อความรู้ความเป็นครู ความเป็นดาวของคุณนี่ปัญญาของคุณขั้นติดดาวติด top เนี่ยคุณ top คุณจะส่องกระจกสะท้อนให้ผู้คนได้เห็นตัวตนความทุกข์ความยาก ลงมือทำทำน้อยจะอยากมากอยากได้มาก ก็คือนี่แหละก็เป็นทุกข์แล้วนะทำมาก แต่แต่กดดันตัวเองคาดหวังว่าตัวเองทำขนาดนี้ฉันจะได้ได้อย่างนั้นอย่างนี้ให้ผู้คนได้หลุดหลุดพ้นหลุดรู้รู้ตื่นรู้นะคะว่า เราไม่สามารถจะ control ทุกสิ่งทุกอย่างได้สิ่งที่คน control ได้ก็คือภายใน จิตใจนะการระลึกรู้นั่นเองนะคะเรามาขยายตัวไหนให้คุณดี พรสวรรค์ของคุณที่จะถูกมองเห็นตอนนี้แต่โค้ชเห็นนะคุณจะเป็นคุณที่ อ่า เห็นไหมคะหนึ่งดาบออกมาแล้วใช่เลยนะ ว้าว หนึ่งดาบใช่เลยหกไม้ อืม ห้าถ้วยสองใบ อืม ห้าถ้วยเบิร์นแล้วนะ โอ้ยสี่ถ้วย ไม่ใช่ห้าถ้วยสี่ถ้วย คิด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 นะ เพราะคุณตัดสินแล้วนะว่า ทุกสิ่งมันคุณสามารถจะลิขิตนะ คุณปักธงแล้วนะ คุณจะเป็นใคร คุณจะทำสิ่งใด ใครจะมองเห็นคุณหรือไม่ คุณสามารถจะเป็นคุณที่มีความสุข ถ้าคุณชื่นชอบชื่นชมคุณด้วยก็เป็นสิ่งที่ดี คุณรู้ว่าคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานแห่งการลงมือทำเป็นสิ่งที่จริง คุณเป็นสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ปลอมนะ ตัวตนของคุณพรสวรรค์คุณต่อจากนี้มันไม่ได้มีสิ่งใดปลอม การ มองไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่มีผู้คนนะเห็นไหมคะมันมีไม่ไม่ไม่รู้สึกชื่นชอบในสิ่งที่ตัวเองมีใฝ่ฟ้ารอคอยสิ่งที่ มันอยู่บนพื้นฐานแห่งความไม่ไม่จริงนะ มันไพ่ห้าเหรียญไพ่ห้าเหรียญห้าไม้ห้าถ้วย สี่ถ้วยนี่คือการรอคอยบางสิ่งบางอย่าง คุณรอคอยสิ่งใด คุณจะได้สำเร็จ การ ยึดมั่นสิ่งใด มันเกิดจากการลงมือทำนะ คุณไม่ได้อยู่บนโลกแห่งการเพ้อเจ้อสิ่งใด คุณเกิดมาเพื่อเป็นสิ่งที่จริงแท้ของโลกใบนี้ พลังแห่งการเป็นผู้ ผู้ทำผู้สร้างนะผู้ผู้คิดค้นผู้ลงมือทำปฏิวัติผู้คนนะ คุณจะให้ผู้คนตื่น ให้ผู้คนได้รู้ว่าความเมตตาธรรมค้ำจุนโลกมันมีเป็นสิ่งที่จริงแท้ เป็นสิ่งที่สามารถสัมผัสได้ ความรักความเมตตา กรุณาทุกสิ่งนะคะมันเป็นสิ่งที่ สามารถจะ ดลบันดาลความ สงบสุขให้โลกใบนี้ได้ คุณรับรู้พลังของคุณเกิดมาเพื่อเป็นครูผู้ตื่น คุณจะได้เป็นพรสวรรค์ พรสวรรค์ของคุณที่การที่คุณจะ รักตัวเองได้ คุณรักผู้อื่นเป็น นี่คือพรสวรรค์ การที่คุณเห็นคุณค่าในทุกสรรพสิ่ง การลงมือทำ คุณให้ความสำคัญ กับ จิตใจภายใน ทรัพย์ภายนอกมันก็สำคัญ แต่จิตใจภายในสำคัญมากกว่านะ การที่คนเราจะอยู่ บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขสงบสุขสงบแห่งกายใจ ก็ต้องการเริ่มมาจากที่การที่เรา รับรู้ศักยภาพ การเห็นคุณค่าในตัวตน การรับรู้ว่า คนทุกคนก็มีคุณค่าเหมือนคุณนี่แหละ ถ้าคุณรักตัวเอง เขาเหล่านั้นก็รักตัวเองเช่นกันนะ การที่ทำให้เราจะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน จะเกิดการให้การรับที่ดีนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชนัทก็ขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นฝันกำลังใจให้โค้ชนัทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ